สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับการดูแลคิ้วแล้วก็การเขียนคิ้วนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ติดตามต่อได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ที่จะใช้ในการดูแลคิ้วนะคะ ก็มีแค่ สองสาม อย่างเท่านั้นเองนะคะ คือมีแหนบที่จะใช้ในการถอนคิ้วเส้นที่เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นมีดโกนแบบที่มีตัวกันบาดอย่างนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็กระจกอันเล็กอีกอันหนึ่งคือปกติเราจะมีกระจกอันใหญ่วางข้างหลังอยู่แล้วนะคะ เพื่อจะดูจากระยะไกลว่ารูปคิ้วของเราเป็นยังไง เมื่อเราดูเห็นรู้รู้ว่าแนวมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ก็ใช้อันที่เล็กลงมาเนี่ยค่ะส่องใกล้ๆเพื่อที่จะค่อยๆถอนออกนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยจะโชว์ดูเพราะว่าตรงนี้มีคิ้วเส้นเล็กๆนะคะที่แต่ว่าก็หนาพอที่จะใช้แหนบถอนได้ก็จะถอนออกด้วยการใช้แหนบนี้ บางเส้นที่มันบางมากเนี่ย ถ้าเกิดเราถอนโดยใช้แหนบมันจะเจ็บมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะ รอไปเป็นขั้นตอนต่อไปโดยการใช้ ใช้มีดโกนอันนี้นะคะ จะมาอีกข้างหนึ่ง ถ้าเป็นเส้นที่เราถอนอยู่ประจำประจำเราก็จะพอรู้ตำแหน่งนะคะ ว่าเส้นไหนมันจะเจ็บหรือไม่เจ็บ ถ้าเกิดรู้ว่ามันจะเจ็บมากก็ ใช้เป็น มีดโกนแทน สำหรับคิ้วเนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าขนยาวเร็วก็อาจจะต้องดูแลทุกๆสามวันสี่วันนะคะ แต่คนที่ ผมหรือขนยาวช้าหน่อยเนี่ยก็อาจจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ให้ดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแนวด้านบน มีขนคิ้วที่แบบว่า มันฟูกระจายฟุ้งออกไปมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องทำด้านบนด้วยนะคะ แต่พยายามอย่าถอดมากเกินไป เพราะเวลาที่มันถอดมากเกินไปแล้วเนี่ยเวลาเขียนมันจะดูตลกตลกนะคะ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการถอนละ แล้วก็มาใช้ ตัวมีดโกนนี้เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดนะคะ พวกเส้นเล็กๆ แล้วก็เข้าไปจะได้เข้าไปถึงตรงช่วงลายด้านในนี้ที่เราไม่อยากไปถอน เพราะว่าถ้าเกิดถอนทั้งเส้นเนี่ยบางทีมันจะไปดูแหว่งอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ใช้นี้ค่อยๆ สไลด์จากปลายคิ้วเข้ามา นี่นะคะ แล้วก็ปัดทิ้ง อีกข้างหนึ่ง อย่างกรณีของคิ้วพิมพ์นี่ก็จะมี ขนคิ้วเส้นบางๆที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ ปกติก็จะใช้เป็นมีดโกนนี้ค่อยๆ ใจเย็นๆแล้วดูแนวนะคะ แล้วก็ โกนขึ้นไป ตามแนว เพราะบางทีขนเส้นเล็กๆมันทำให้ดู หน้ารกนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นด้านหลังก็จะใช้วิธีกดลงแบบนี้ ทำให้ปลายคิ้วดูคมมากขึ้น ด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ คือคิ้วสองข้างเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นแค่พี่น้องกันนะคะ มันไม่ได้เป็นแฝดกัน มันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะ เพราะว่ารูปหน้าเราแบบว่ามันก็ไม่ได้ สมมาตรกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ก็อย่างข้างนี้เนี่ยก็จะมีขนคิ้วตรงนี้ที่เกินมา ก็ส่องกระจกส่องไกลส่องใกล้นะคะ พยายามดูให้มั่นใจว่าคิ้วสองข้างเราดู เป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา เขียนคิ้วกันนะคะ โดยที่เขียนคิ้วเนี่ยก็จะมีใช้ปกติจะมีสองวิธีนะคะ คือใช้เขียนด้วยดินสอแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็น อายแชโดว์ก็ได้นะคะ ที่เป็นสีฝุ่นที่เป็นสีแบบว่าเข้ากันได้กับสีผมของเราอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ หรือถ้าเกิดว่าชอบเป็นสีน้ำตาลอ่อนหน่อยก็ผสมก็ได้ค่ะ หัวคิ้วหางหัว หัวคิ้วหางคิ้ว ปกติหางคิ้วเนี่ยก็จะเขียนให้ ให้เข้มกว่า หัวคิ้วเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขียนคิ้วยังไง
การเขียนคิ้วโดยใช้ดินสอนะคะ อย่างวันนี้พิมใช้เป็นของ Christian Dior นะคะ โดยที่ การเริ่มเขียนก็จะใช้ด้านนี้ของแปรงก่อนนะคะ ค่อยๆหวีให้เส้นคิ้วของเราเนี่ยไปในทางเดียวไปในแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการก่อน แบบนี้ แล้วในการเขียนเนี่ยเราก็จะวัดแบบนี้นะคะว่าหัวคิ้วเนี่ยควรจะอยู่ เราเริ่มจากตรงปีกจมูกแล้วก็ตั้งขึ้นไปใช้ก็จะตรงพอดีเลยกับตรงหัวคิ้วเรา ตรงช่วงที่เป็นช่วง โค้งขึ้นมาตรงนี้ก็คือให้ผ่าน ตาดำของเรานะคะ พอดีเวลาที่เรามองตรง แล้วก็หางคิ้วเนี่ยควรจะเป็นปีกจมูกหาประหางตา แล้วก็ไปชนกับหางคิ้วพอดี เพราะนั้นเวลาเขียนเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณเชฟ อย่างนี้นะคะ เวลาเขียนเนี่ยเริ่มจากตรงหัวก็ได้นะคะ หรือจริงๆตรงช่วงกลางก็คือค่อยๆไล่เบาๆ พยายามเป็นสโตรกสั้นๆ เขียนสั้นๆนะคะ เบาเบามือ เพราะว่าเวลาที่มัน หนาเกินแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อแก้ยากนิดนึงนะหรือไม่ถ้าแก้มันอาจจะเลอะเลอะ ปกติที่จะเขียนคิ้วก่อนที่จะ ลงเมคอัพอย่างอื่น เพราะว่ามันจะทำให้แก้ง่ายนะคะ ไม่ไม่ไป ไม่ไปกระทบกระเทือนกับส่วนอื่น คือถ้าเกิดและอย่างคือเวลาที่ถ้าคิ้วเราเฟรม ดวงตาแล้วก็หน้าไว้แล้วเนี่ยเราจะแต่งหน้าง่ายขึ้น ก็ใช้แปรงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆเติม เวลาเลือกสีของ ที่เขียนคิ้วก็อาจจะดูให้ แมทช์กับสีผมเราหน่อยนึง แต่ไม่ต้องสีเดียวกันเป๊ะนะคะ หลังจากที่เราเขียนแล้วก็ลองวัดอีกรอบหนึ่ง ใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เข้ม อยากให้ดูพิเศษก็เพิ่มเข้าไปได้ แต่ว่าอย่างสำหรับพิมพ์วันนี้ก็ข้างนี้ก็แค่นี้ก็พอนะคะ สำหรับอีกข้างหนึ่งที่จะแต่งก็จะทำให้ดูโดยการใช้สีฝุ่น <laughs> นี่คิ้วสองข้างไม่เหมือนกัน จะใช้เป็นแปรงหัว แบนๆอย่างนี้นะคะ แน่นๆ วันนี้จะใช้สีเข้ม ที่ตรงช่วง หางคิ้ว เบาๆเหมือนกันนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ แตะทีละน้อย แล้วก็ค่อยๆระบาย แล้วก็มาใช้สีอ่อนลงเป็น อีกสีละอ่อนลงสักเฉดหนึ่งตรงช่วงหัวคิ้ว เวลาที่ใช้เป็นสีฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น คือมันจะไม่คม เหมือนใช้ดินสอเขียนน่ะนะคะ ได้ ได้คิ้วแล้ว แล้วก็สามารถใช้แปรงแบบนี้เพื่อที่จะ จัดระเบียบ เส้นคิ้วของเรา ใช้อุปกรณ์คนละอย่างแต่ก็ได้คิ้วมาแล้วนะคะ <laughs> สองข้าง ก็หวังว่าทุกคนจะสามารถลองไปทำตามแล้วก็เขียนคิ้วได้นะคะ เขียนคิ้วสำคัญมากเลย พยายามลองหน่อย แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนานนิดนึงค่ะ เอาใจช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ